การผ่าตัดไทรอยด์นะครับเราควรจะตัดเป็นข้างนะครับยังไงยังไงก็ต้องทานฮอร์โมนไทรอยด์ทดแทนตลอดชีวิตครับสุดท้ายอาจจะไม่ต้องทานก็ได้นะครับ ครับอันที่1นะครับก็คือเราสงสัยมะเร็งไทรอยด์หรือว่าเป็นมะเร็งไทรอยด์นะครับอันที่2นะครับก็คือกรณีที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษแล้วทานยาแล้วไม่หายนะครับก้อนโตขึ้นนะครับอันที่3คือก้อนมีการกดเบียดทางเดินหายใจหรือว่ากดเบียดหลอดอาหารนะครับอันที่4ก้อนเนี่ยยื่นลงไปในช่องอกนะครับ จริงๆแล้วนะครับการผ่าตัดไทรอยด์นะครับเราควรจะตัดเป็นข้างนะครับเช่นสมมุติก้อนอยู่ข้างซ้ายเราก็ควรตัดข้างซ้ายทั้งข้างนะครับหรือก้อนอยู่ข้างขวาเราก็ควรตัดข้างขวาทั้งข้างหรือเราก็จะผ่าทั้งหมดก็คือซ้ายบวกขวาเลยจะดีกว่าการที่เราจะตัดเฉพาะเนื้องอกออกมานะครับ จริงๆแล้วนะครับสำหรับการทานยาหลังการผ่าตัดไทรอยด์นะครับ ถ้าเราตัดแค่ข้างเดียว ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยส่วนมากไม่ต้องทานยานะครับแต่ถ้าเราตัด2ข้างเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องทานฮอร์โมนไทรอยด์ทดแทนตลอดชีวิตครับ ครับสำหรับเรื่องการผ่าตัดไทรอยด์นะครับสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงมากที่สุดนะครับก็คือเรื่องของเสียงนะครับเพราะว่าใต้ต่อมไทรอยด์เนี่ยมีเส้นประสาทที่ใช้ควบคุมการออกเสียงเพราะฉะนั้นเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยเราต้องพยายามที่จะรักษาเส้นประสาทไว้นะครับซึ่งมีความเสี่ยงในการเสียงแหบอยู่ประมาณ 1-2% สำหรับเรื่องเทคนิคการผ่าตัดเนี่ยก็ต้องขึ้นกับคุณหมอผ่าตัดเลยนะครับว่าเชี่ยวชาญการผ่าตัดแล้วก็ รักษาเส้นเสียงไว้ให้คนไข้หรือเปล่า สำหรับกรณีที่ไม่ผ่าได้ไหมนะครับถ้าเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษอย่างเงี้ยแล้วเราสามารถรักษาด้วยยาแล้วตอบสนองได้ดีก็อาจจะยังไม่ต้องผ่าก็ได้นะครับหรือว่าส่งไปกลืนแร่ก็ได้แต่ถ้ากรณีที่เราเจาะแล้วเนี่ยครับมีเนื้องอกที่สงสัยมะเร็งไทรอยด์ยังไงก็ต้องผ่าครับ ครับสำหรับข้อดีของการผ่าตัดไทรอยด์นะครับก็คือถ้าเป็นมะเร็งไทรอยด์เนี่ยแล้วเราสามารถผ่าตัดได้ทันก่อนที่มันจะแพร่กระจายนะครับ เราก็จะได้ผลการรักษาที่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับถ้าเทียบกับมะเร็งชนิดอื่นนะครับหรือกรณีที่บางทีเจาะแล้วได้ชิ้นเนื้อที่ไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยฮะการผ่าตัดเราก็จะได้คำตอบนะครับครับสำหรับโรคไทรอยด์เป็นพิษนะครับในบางกรณีเนี่ย กินยาแล้วก็ไม่ได้ผลหรือบางคนก็กลืนแร่ก็ไม่ได้การผ่าตัดก็เป็นทางออกสำหรับคนไข้นะครับ ตามปกตินะครับต่อมพาราไทรอยด์เนี่ยเราจะพยายามเก็บรักษาไว้ให้คนไข้นะครับซึ่งคนไข้เนี่ยจะมีถึง4ต่อมด้วยกันเลยถ้าเราเก็บรักษาไว้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะเก็บได้นะครับคนไข้ก็จะไม่ต้องทานแคลเซียมมากหลังการผ่าตัดนะครับกรณีที่การผ่าตัดไทรอยด์เราทำสองข้างนะครับก็อาจจะมีต่อมพาราไทรอยด์ที่มันชอกช้ำไปได้เราก็ต้องทานแคลเซียมทดแทนนะครับซึ่งถ้าเราไม่ได้ตัดต่อมพาราไทรอยด์ออกไปทั้งหมดเนี่ย เราก็จะค่อยๆลดระดับยาแคลเซียมลงจนสุดท้ายอาจจะไม่ต้องทานก็ได้นะครับ สำหรับปัจจุบันนะครับการผ่าตัดไทรอยด์เนี่ยมีด้วยกันหลักๆอยู่2แบบก็คือแบบที่1คือการผ่าตัดแบบธรรมดานะครับก็คือการผ่าตัดแบบเปิดตรงที่มีแผลเป็นอยู่บริเวณกลางคอตรงนี้นะฮะ แบบที่2ก็คือการผ่าตัดแบบส่องกล้องนะครับเราก็จะไม่ได้มีแผลเป็นอยู่กลางคอเราก็จะไปซ่อนแผลไว้ที่อื่นเช่นการผ่าตัดผ่านทางช่องปากแผลก็จะอยู่ในปากครับ